ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมและเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันและ ผมก็ได้รับเงินมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทในของคลิปที่แล้วที่ผมถอนไปนะครับ ก็จะเป็นในของตัวแอป Cashzine นะครับที่ผมได้ถอนไปเนาะก็คือผมได้รับมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับไม่รู้ว่าผมได้รับมาวันไหนนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับว่าได้รับมาวันไหน ที่ผมถอนไปผมไม่รู้ว่าจะได้รับตอนไหนนะฮะแต่ผมมาเช็คแล้วเงินมันเข้านะครับก็เลยมาทำคลิปนะฮะว่าได้รับเงินแล้วนะครับและก็ยังจ่ายตามปกตินะก็คือจำนวนเงินก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้ ได้รับมาในของวันที่สามนะฮะ เดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาก็ สิบสามนาฬิกานะครับวันที่สามนะครับ ก็ถือว่ายังจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับในของตัวแอปพลิเคชันอ่า Cashzine นะครับที่ ยังที่อ่านข่าวหรือว่าดูวิดีโอต่างๆนะครับ ยังจ่ายเงินตามปกตินะครับนี่นะก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปในของตัวแอปกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ และใน ประวัติในการถอนเขียนว่าสำเร็จหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็มาอยู่ในของตัวแอป Cashzine นะครับที่เราได้ทำการถอนหรือว่าที่เราได้รับเงินมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูประวัติในการถอนกันนะครับกดไปที่บันทึกนะฮะ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวขอปิดโฆษณา มากดเข้ามาแล้วเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันว่าได้รับเงินจริงไหม กดไปที่การแลกของฉันนะฮะตรงนี้นี่ครับเห็นปะ นี่ผมได้รับเงินมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมการชำระเงิน เสร็จสมบูรณ์นะฮะก็ตามเมื่อกี้เลยที่ผมให้ทุกคนดูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะได้รับมาแล้ว ก็รวมๆนี้ก็จะเป็นประวัติในการถอนของผมนะฮะก็ถอนมาแล้วประมาณเกือบ หนึ่งพัน บาทนะฮะ ถอนรวมๆมานะ ซึ่งในของตัวแอปนี้ก็เป็นแอปในการอ่านข่าวนะครับ ก็อ่านข่าวเชิญเพื่อนเอาเหรียญไปแลกเงินนะฮะ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับเนาะใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตว่าผมได้รับเงินมาแล้วในของตัวแอปนี้นะครับ นี่กดรับเหรียญเข้าไปประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ ส่วนวิธีในการสมัครหรือว่าวิธีในการดาวน์โหลดในของตัวแอปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะทุกคนสามารถไปดูได้นะครับว่าทำกันยังไงนะครับรายวิธีการทำงานต่างๆก็ไปดูได้นะจริงๆมันไม่ยากหรอกนะครับเนาะ ก็มีเราๆประมาณนี้ละกันและสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนหรือว่า เชิญเพื่อนแล้วอยากให้เพื่อนใส่รหัสแนะนำก็ให้เพื่อนกดมาจากตรงนี้นะครับ และใส่รหัสแนะนำของเรานะ รหัสแนะนำของทุกคนนะครับก็จะอยู่ตรงที่เชิญเพื่อนนะครับและ อยู่ตรงนี้นะครับเห็นปะตรงนี้ของทุกคนก็จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราเชิญเพื่อน ก็เอารหัสแนะนำให้เพื่อนใส่และให้เพื่อนมาใส่จากตรงนี้กดจากตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ ก็เราเราประมาณนี้ อ่า ก็ได้รับมาแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่าเดี๋ยวเรามาในของกิจกรรม True Money Wallet กันดีกว่า นะ <laughs> วันนี้แวะมาหน่อยนะครับ ก็มาในของกิจกรรม True Money Wallet นะครับ ก็คือนี่ครับทุกคนเห็นปะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นอ่ะก็มาเล่นด้วยกันได้นะ มาเล่นด้วยกันได้นะครับ กดลิงก์จากใต้คลิปของผมนะ แล้วก็มารับสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์ในการ ลุ้นรับเงิน อ่าห้าร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทอ่าจนถึง ห้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปนะครับ เสื้อนี้เล่นง่ายๆนะฮะ เล่นง่ายๆ ถ้าทุกคนทำการทำหรือว่าโอนมาอ่าหนึ่งสตางค์นะ อันนี้คือโอนฟรีโอฟรี อันนี้ฟรีนะครับ ก็จะได้รับสิทธิ์ในการลุ้นเงินรางวัลนะฮะ ห้าร้อยบาทจนถึง ห้าพัน บาทเลยนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีทั้งหมดประมาณ นี่ครับ เก้า เก้าสิทธิ์นะฮะ ก็เล่นเข้าไปนะครับ เล่น เล่นเข้าไปปุ๊บ นี่ครับ ประมาณนี้เลย ปึ๊บ อ่าได้รับเงินละ แล้วก็กด ตรงนี่ครับ รอยเท้าแมว ประมาณนี้ แล้วก็รอ ปุ๊บได้ห้าคอยนะเปิดต่ออีก เดี๋ยวผมจะแลกให้ทุกคนดู เดี๋ยวผมจะแลกเงินให้ทุกคนดูนะ โอเค เล่นอีกรอบนึง ถ้าได้ยี่สิบบาทเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนเล่นได้อยู่แล้วนะ มันมันไม่ยาก ทุกคนเล่นได้อยู่แล้ว ปึ๊บกดหยุดเข้าไป ถ้าโชคดีลุ้นได้เยอะนะ แต่ว่าส่วนมากก็จะได้ห้าบาทนั่นแหละ แต่ว่าใครที่โชคดีอ่ะโอ้โห ได้เยอะกว่าห้าบาทแน่นอนครับ นี่สิบบาทเป็นไง โอ้โห กำลังจะบอกเลยว่าโชคดีไอ้ย่าผมก็โชคดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็กดไปที่แลกเงินนะฮะ นี่นะ กดไปที่แลกเงินนะครับ กดเข้าไป เดี๋ยวถ้าโชคไม่ดีก็ไม่จับไม่ได้สักบาทเลยนะ แล้วก็กดไปที่ นี่ครับ ยี่สิบบาทแลกเลยนะฮะ ก็กดแลกไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่โอเค ปึ๊บนะสำเร็จแล้ว เห็นปะได้รับไปแล้ว ยี่สิบบาท นี่ เหลือห้าบาทนะครับ และยังเหลือสิทธิ์อีกประมาณอีกเจ็ดครั้งนะฮะ อันนี้เล่นได้ตลอดนะ ซึ่งใครไม่ได้เล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิป แล้วก็ให้ทุกคนกดมาแล้วก็โอนหนึ่งสตางค์อ่ะที่เขาให้เราโอนอ่ะ มันฟรีนะครับ แล้วก็จะได้หนึ่งสิทธิ์มาลุ้นรับเงินรางวัลในของ True Money Wallet นะครับ จากกิจกรรมนี้นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะตรงนี้ใช่ไหมนี่นี่นี่ยี่สิบบาทนี่ ตรงนี้เห็นปะ นี่ครับก็คือเมื่อกี้ที่ผมแลกมาก็แลกมายี่สิบบาทก็ได้รับมาแล้ว ได้รับมาแล้วนะฮะประมาณนี้เลยคือแลกปุ๊บได้ปักอ่ะพูดตรงๆนะฮะใครที่ยังไม่ได้เล่นก็มาเล่นแล้วกันส่วนในของตัวแอปที่ใครสนใจมาทำในของตัวแอปก็มาทำได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้แล้วกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่าน กดไลค์และกดติดตามนะฮะ และรอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะสร้างอังเปายี่สิบบาทให้ทุกคนนะฮะอ่ายี่สิบบาทที่ผมแลกมาเดี๋ยวผมจะสร้างอังเปาเดี๋ยวผมจะเอามาทิ้งให้ทุกคนแล้วกัน นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ ไว้เจอในการคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย